ครับสวัสดีครับ วันนี้มาทำการซ่อมนะ LED LG รุ่นแรกๆนะ รุ่นนี้ประมาณ สี่ ปีนะฮะ อาการเมนบอร์ดชอบเสียนะเนี่ย ตรง ซี พี ยู สองนี่นะ ตรงนี้ ซี พี ยู หนึ่งนะ ซี พี ยู หนึ่งทำหน้าที่ power on นะ ซี พี ยู สองนี่ทำหน้าที่หลายอย่างนะ เช่น Drive on หรือ บี แอล on นะ เพื่อจะมา on ให้ไฟสูงนะ ไฟคำสั่งนะ เพื่อมา on ให้ไฟสูง แล้วก็ เสียงด้วย Sound Processor ก็อยู่ในนี้นะ หรือรับ Input ต่างๆเข้ามานะฮะ บางครั้ง อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ รับได้บ้างไม่ได้บ้างนะ หรือภาพเป็นเส้นๆ ภาพล้มๆเป็นเส้นๆ เสียงจี๊ดก็อยู่ในนี้หมดนะ ทั้ง Sound Processor ทั้งวิดีโอ นะ แต่สาเหตุที่ชอบเสียนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ไฟคำสั่ง นะ Drive on หรือถ้าเป็น Samsung เขาเรียกว่า บี แอล on นะ ไฟคำสั่งตัวนี้จะออกมา on ให้ภาคอินเวอร์เตอร์ในแผง supply เนี่ยทำงานผลิตไฟไปเลี้ยงหลอด LED นะ หลังจากเราเอาไปอบนะ หรือบางคนก็เปลี่ยน ไอ ซี หรือบางคนไม่เปลี่ยนนะ เอาอบ อบเสร็จปุ๊บ เราต้องมากระจายความร้อนนะ นี่นะ ก็คือ ใต้ท้อง ไอ ซี เนี่ยต้องกระจายลงโครงเหล็กนะ อ่า ความร้อนใต้ท้อง ลงหลังเหล็ก หลังจอ สองด้านบนนะ ก็กระจายมาที่ฝาครอบนะ มันมีฝาหลังอีกนะ ต้องใส่แผ่นซิลิโคนนะ เพราะว่า อ่า ไอ ซี ซี พี ยู สอง ตัวนี้เมื่อทำงานปุ๊บจะร้อนมากนะ จากตรงนี้ร้อนจีเลยนะ เมื่อร้อนมากๆปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่กระจายความร้อนนะ ขา ไอ ซี ที่อยู่ใต้ท้องนะเป็นเม็ดๆนะ เป็นตะกั่วเม็ดๆเนี่ย ก็จะละลาย เมื่อละลายปุ๊บ อ่า ตะกั่วก็จะจากจากปิ้นนะฮะ ขา จะจากปิ้นทำให้เกิดอาการ แสง นะ แสง LED แสงสว่างสีขาว ภายใน เนี่ย ภายในหลัง โครงโครงเหล็กข้างในเนี่ย แสงสว่างไม่เกิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบเสียอาการไฟคำสั่งไดออนไม่เกิด เพราะตะกั่ว แคก ตะกั่วจากปิ้นก็แล้วกัน อ่า เมื่อ ทำเสร็จแล้วต้องมีการกระจายความร้อนนะ กระจายความร้อน ถ้าจะให้เจ๋งนะ เหมือนผมเนี่ยจะเพิ่ม อีกอันคือเอาพัดลมนะ ดูดออกดูดความร้อนออกติดที่ฝาเลย ใช้พัดลมนะ แล้วก็รับ สิบสองโวลต์ กินแอมป์ต่ำๆนะ อ่าก็เอาไฟ สิบสองโวลต์จุดนี้เลยนะ เอาไฟชุดที่สอง สิบสองโวลต์เนี่ย มาเลี้ยงพัดลมเลย รับรองว่า ไอ ซี นะตะกั่วจะไม่ละลายนะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ บางครั้งเราแค่เอาไปอบเนี่ยอยู่ได้ไม่เกินสามอาทิตย์นะฮะก็จะเกิดอาการเดิมอีก ไดออนไม่เกิดแสง สว่างหลังเครื่องก็ไม่ติด นะ หลักๆคือเมื่อทำ อบไอซีมาแล้วต้องกระจายความร้อนนะจะกระจายความร้อน นะไม่ว่าจะเอา ลงใต้ท้องหรือด้านหลัง ด้านหลังนี่เดี๋ยวฝาครอบเป็นเหล็กไหมความร้อนจาก ไอ ซี เนี่ยก็จะมาที่ฝา ยังไม่พอใส่พัดลม ดูดความร้อนออกอีก รับรองอาการนี้อยู่ ยาว นะครับแค่นี้นะครับครับครับสวัสดีครับ